สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง Toyota Revo กันนะครับ อันดับแรกเราก็จะเตรียมน้ำมันเครื่องกรองเครื่องไว้นะครับ แล้วเราก็จะมายกแม่แรงนะครับ ใช้ตะเข้ยกนะครับ ตรงคานจะมีปุ่ม เอาไว้ยกสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ยกเสร็จแล้วเราก็จะเอาสามขามารองไว้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอารถลงนะครับ แล้วก็เอาตะเข้ออกนะครับ หรือว่าเอาแม่แรงออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายนะครับ เอาโฟมมารองหรือว่าเอาถาดหรือว่าเอาแผ่นมารองนอนก่อนนะครับ แล้วก็เอาแกลลอนที่ปาดแล้วเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องเก่า เสร็จแล้วเราก็มาใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ คลายน็อตอ่างน้ำมันเครื่องออกนะครับ แล้วก็เอาตัวรองมารองน้ำมันเครื่องเก่า อันนี้จะหมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนซ้ายออกนะครับ หมุนขวาเข้า เกลียวปกตินะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาหมดนะครับ แล้วเราค่อยปิดตัวถ่ายไว้ ตัวนี้เต็มแล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะล้น เสร็จแล้วเราก็รอสักพักนะครับ พอหมดแล้วเราก็ขันน็อตกลับคืนเหมือนเดิม แล้วก็เช็ดคราบน้ำมันที่มันติดอยู่นะครับ แล้วก็ย้ำน็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกันนะครับ ก็จะมีด้ามขันแข็งนะครับ ข้ออ่อนนะครับ ข้อต่ออ่อน แล้วก็ด้ามต่อ อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแก้วน้ำผมจะเอามาไว้เวลาถ่ายกรองนะครับ เวลาถ่ายกรองออกแล้วเราจะไม่ได้เลอะมือเยอะนะครับ แต่น้ำมันมันก็จะไหลลงอยู่นะครับ ไหลลงอาบตรงคานนะครับโตโยต้ารุ่นนี้มันจะเลอะหน่อยนะครับ จะต้องเช็ดออก เช็ดออกเอง ตัวนี้เราก็จะใช้ด้ามต่อนะครับ ด้ามต่อขันคลายออกนะครับ มันอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยกรถไม่สูงมากนะครับ อันนี้เราก็จะใช้แก้วนะครับ จับไปที่ตัวกรองนะครับ แล้วก็หมุนหมุนออกนะครับ เนี่ยน้ำมันมันก็จะไหลอาบตรงคานลงมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เลอะมือเราเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ่ายตอนร้อนๆก็ใช้แก้วตัวนี้จับก็ได้ครับ หมุนนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ในแก้วนะครับ เนี่ย มันก็อาจจะเลอะนิดนึงแต่ไม่ได้เลอะมากนะครับ แล้วเราก็ทำการ จัดการใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แกะหน้าตรงโอลิงนี่มันจะมีคราบจาระบีอยู่นะครับ เราก็ใส่ได้เลยหรือว่าใครจะเอาน้ำมันเก่ามาลูบก็ได้ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับพอมันตึงมือเสร็จแล้วก็เอาประแจย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เราก็เช็ดคราบน้ำมันที่มันไหลลงมา ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเลอะแขนเราอีกนะครับ เนี่ยผมก็จะทำการขันเข้านะครับอันนี้เราก็ตอกให้มันแน่นก่อนนะครับถ้ามันไม่แน่นเวลาเราขันแล้วมันจะรูดนะครับ ใช้ตัวต่อกับใช้ข้อต่ออ่อนนะครับแล้วก็ใช้กอกแกกในการขันเข้านะครับ พอตึงมือเสร็จแล้วเราก็เอาด้ามขันแข็งงัดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องนี่ผมตวงไว้ประมาณ7 ลิตรพอดีนะครับ แต่บางครั้งมันก็ ต้องเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้เติมเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้เราก็เติมไปอันนี้5 ลิตรนะครับแกลลอนนี่ผมตวงไว้ เดี๋ยวเราเติมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนมันหมด เสร็จแล้วเราก็จะเอา แกลลอนอีก2 ลิตรมาเติมใส่นะครับ ตัวนี้หมดแล้วนะครับเราก็เขย่าเขย่าหน่อยน้ำมันมันค้างอยู่ เสร็จแล้วเราก็เอาแกลลอนอีกแกลลอนหนึ่งมาเติม นี่แกลลอนนี้จะเป็นแกลลอน2 ลิตรนะครับ มันจะเป็นแกลลอนตวงนะครับผมมีแกลลอนตวงแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เลยตวงใส่อีกแกลลอนหนึ่งไว้ พอเราเติมหมดแล้วเสร็จแล้วเราก็ เอากลวยออกนะครับแล้วก็ ปิด ฝาแล้วก็ ขึ้นไปสตาร์ทรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คดูความเรียบร้อยก่อนเอารถลงก่อนนะครับ เอารถลงให้มันอยู่ในระดับ ปกตินะครับ เราก็ใช้แม่แรงยกขึ้นเหมือนเดิมแล้วเราก็ไปเก็บ ตัวสามขาออกมาจากรถนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอารถลงนะครับค่อยๆเอาลงนะครับอย่าเอาลงแรงนะครับเดี๋ยวโช้คแตกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปสตาร์ทรถ สตาร์ทรถเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เราก็มาเช็คดูความเรียบร้อยต่างๆนะครับเช็ดดูคราบน้ำมันว่ามันมี น้ำมันเปื้อนตรงไหนบ้างเช็ดทำความสะอาดแล้วเสร็จแล้วเราก็ มาดึงก้านวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าระดับน้ำมันมันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แต่ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้น้ำมันมันไหลลงก่อนอันนี้ผมก็ขาดไปอีกนิดนึงนะครับขาดไปอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะเอามาเติมนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป เทน้ำมันมาเติมเพิ่มนะครับ เติมไม่เยอะนะครับนี่ผมเติมนิดเดียวไม่ถึงครึ่งลิตรไม่ถึงนิดเดียวครับ เติมเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ ดึงก้านวัดมาใหม่นะครับ ทิ้งไว้สักพักแล้วก็ดึงก้านวัดขึ้นมาดูใหม่นะครับ ว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ เข้าระดับปกติแล้วนะครับ แล้วเราก็ เอากลวยออกแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ